สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้อยู่บ้านนาผายพบพอครับแม่เลี้ยงเปคนสวยนะครับผมตอนนี้
เออ
แม่เลี้ยงเปนะครับผม
อืม
อ่ะ
เออ
อันนี้มือต่อ นครคลังใหญ่นะครับหวานเจี๊ยบนะครับเมื่อกี้ใจหายใจคว่ำครับปล่อยควันออกมาหลายรอบนะครับแต่ว่าลอยไปน้ำล่มนะครับผ่านเสยนะครับผมอ่ะหวานแล้วนะครับผมอ่ะให้บังได้เจวันนี้ อ่ะบังเดียวพอ
บ่ไล่ว่างสิไล่ไผ
นี่ อ่ะเบาชนให้ผู้ใด
ผมบอกครับ
ครับ
จัดไปครับทองพักดีอีกหนึ่งบ้างนะครับ
ว้าว
มามืดมามืด
มามืดนะครับผม
ครับผมหวานเปรี้ยบ
มามืดหวานเจี๊ยบนะครับ
บอกไฟครอบครัวบ่แม่นมามืดแล้ว
บอกไปครอบครัวนะครับผมอ่ะลุงหลอดหาเสือตัวนี้พอเห็นนะครับโทรหาแฟนแฟนบอกว่าเอาก็เอาใส่ในรถให้เมื่อวานนี่เด้นะครับลุงหลอดเอามอไซค์มามันเลยบ่ได้อยู่ในรถ <laughs> เราใส่ไปเลยรถใหญ่นะครับเลยบ่ได้ใส่นะครับผมอ่ะมันหมานนะครับเมื่อนี้นะครับ
ครับมันหมานครับสุดยอด
อ่ะ บ่ไรว่างสิไลไผนะครับผม
ไล่ไผแม่น
คุณภรรยาบ่ไรว่างสิไลไผคุณสามีบอกบ่ไรทองสิไลไผนะครับผมอ่ะ
ครับผมมันหมานครับผม
มันหมานครับขอบคุณที่ติดตามรับสวัสดีครับผมนี่มื้อเช้านี้ ให้ยังก่อนให้ทองภักดี
ไอ้เครดิต จีรีท่องพักดีครับแต่ว่าบังไฟจุดไปแล้วเป็น ไอ้ตรงกันข้ามครับออกตรงกันข้ามด้วยครับขอโทษ FC ท่องพักดีด้วยครับวันนี้นะครับ
ขอโทษเดี๋ยวที่ สู้แล้วสู้ไหวมั้
สู้แล้วสู้ไหวครับ
สู้กันต่อไป
ครับผมนั่นหนาเลยครับเด้อ
นั่นหนาแก้ตัวใหม่นะครับกราบขออภัยนะครับผม
แก้ตัวไม่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เหมือน
เบิร์ดบานี้ของเจ้าที่เด็ดยังเหรอ
ว่างสันติสุข
ว่างสันติสุขอะไรว่างสิไรพันลบมึงใครพ่อมา
ลกอึงไข่พร้อม ลกอึงไข่พร้อม
เดี๋ยวลุงหลอดจะไปเชียร์อยู่บ้านนะครับเชียร์ซอยเจเปนะครับ
อย่าเป่าไปอย่าเป่ามือ
เสียท่านะครับผมเอาเบิ่งเสียท่าให้บ้างใดบ้างใด มื้อนี้
บังคือกันแต่ว่า
บ้างคือกัน
ใจยาวได้78
ใจยาวดิ78คือจังใดวะใจยาวดิ 78
ห้วยขึ้นบุรีลงไปฮอดพี่แล้วถ้าเบิ่งบ่รวดมึง
บู๊ย
แต่ที่เด็กเขาให้ไปถือแล้วที่ท่องก็บังมื้อนี้เฮ็ดเอาไปโลด ขึ้นมาไฟใต้เด็ก200
มันดีเมื่อก่อนหมู่เนาะเพิ่นน่ะ ขอให้โชคให้มานะครับไอ้ถานะครับผม
นี่แล้วบ้างนี่88
บัญจรัต88ดีบ่ อยู่บนฐานนี่บัญจรัต88นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ